สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Python ง่ายๆของเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของใช้เงื่อนไขการเลือกทำนั่นเองไปดูกันเลย
Teach Tech เทคโนโลยีง่ายง่าย by Teacher Oommie ค่ะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
ในเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของการทำงานแบบมีทางเลือกนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคำสั่งทุกคำสั่งที่ปรากฏในโปรแกรมเนี่ยจะมีการทำงานเสมอ แต่ในบางสถานการณ์ต้องการให้คำสั่งทำงานเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเท่านั้นอ่ะเรามาดูกันตัวอย่างโปรแกรมนะคะอ่ะทีนี้เราใช้การรันโปรแกรมโดยโปรแกรม Mill นั่นเองที่เราได้สอนไปในบทต้นๆเนาะในตัวอย่างนี้ก็คือจะสร้างตัวแปร x ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นเก็บข้อมูลตัวเลขใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็จะให้ดูว่าถ้า if x น้อยกว่า ห้าสิบ ถ้า x น้อยกว่า ห้าสิบ จะให้แสดงผลเป็น too small ถ้า x มากกว่า ห้าสิบ ก็จะ print เป็น too large ขึ้นมา เสร็จแล้วถ้า if x เท่ากับ ห้าสิบ ล่ะ ก็จะ print perfect ขึ้นมา สังเกตว่าเงื่อนไขข้างต้นเนี่ย ก็จะเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหม x น้อยกว่า ห้าสิบ x มากกว่า ห้าสิบ หรือว่า x เท่ากับ ห้าสิบ จะเป็นตัวคำสั่งที่กำหนดภายใต้ตัว if ขึ้นมา ก็จะทำงานเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเท่านั้น อ่ะ เราลองรันดูเมื่อกี้ ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์ป้อนเลข สี่สิบ เข้าไป นักเรียนคิดว่าจะปริ้นอะไรมาคะ จะอยู่ใน too small เพราะว่ามันน้อยกว่า ห้าสิบ ถูกไหมอ่ะ ทีนี้เรามาลองอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเราปริ้นอ่ะ เราคีย์ห้าสิบ เข้าไป จะปริ้นเป็นอะไรคะ perfect นั่นเอง อ่ะ อีกทีนึง ถ้าสมมุติว่ามากกว่า สมมุติเราเลือก หกสิบ ก็จะเป็น too large นั่นเอง ตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างการดำเนินการเปรียบเทียบนะคะ การทำงานแบบมีทางเลือกเนาะ มีประโยชน์ในกรณีที่เราต้องให้โปรแกรมทำการตัดสินใจบางอย่าง แล้วเลือกชุดทำงานคำสั่งตามผลของเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ โดยมีรูปแบบทางเลือกในการทำงานเบื้องต้น ดังนี้คือ if เงื่อนไขทางเลือก แล้วก็ชุดคำสั่ง เราลองมาดู flowchart ดูนะคะ if เนี่ยเริ่มต้นใช่ไหม if เข้ามาเงื่อนไขทางเลือก ถ้าเป็นจริงก็จะทำตามชุดคำสั่งนั้น แล้วก็จบการทำงานของ if ทีนี้ถ้ามันเป็นเท็จมันก็จะออกลูปไปเลย นี่คือ if เฉยๆนะคะ คำสั่งที่จะประเมินความจริงของเงื่อนไขก่อน ถ้าเป็นจริงก็จะทำตามชุดคำสั่ง แล้วก็จากนั้นก็จบ if ไปเลยเนาะ ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็จบการทำงานของโปรแกรมนี้ไปเลย เราลองมาดูตัวอย่างโปรแกรมกันนะคะ ตัวอย่างโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมทายเลขนะคะ ก็จะอธิบายโดยเราจะกำหนดตัวแปร puzzle นะคะ เท่ากับ สาม glass เนี่ยเท่ากับ int input เนาะทายเลขให้หนึ่งถึงสิบว่าจะทายเป็นเลขอะไร แล้วก็ลองมาใช้คำสั่ง if นะคะ puzzle เท่ากับ glass นั่นเอง ทีนี้ print ก็จะบอกว่าทายถูกถ้าเงื่อนไขเป็นจริง อ่ะ เราลองรันโปรแกรมนี้ดูทายเลขหนึ่งถึงเลขสิบ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราได้กำหนดตัวแปรอะไรไว้เนาะ เราลองกดเลขห้าค่ะ รับตัวเลขจากเราเนาะ อ่ะ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้ามันไม่จริง มันก็เป็นเท็จ มันก็จะจบโปรแกรมไปเลย ทีนี้ถ้ามันจริงล่ะ ถ้าเราเลือกสาม มันก็จะบอกว่าทายถูกแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ ถ้ามันเป็นเท็จเนี่ย เราอยากจะมีข้อความตอบกลับกับผู้ใช้งานบ้างเนาะ เราจะทำยังไง ในบางสถานการณ์เนี่ย ถ้าเราต้องการเขียนโปรแกรมที่จะให้โปรแกรมทำงานมากกว่าหนึ่งทางเลือก เมื่อสักครู่นี้เป็นโปรแกรมที่ทำงานทางเลือกเดียว มีชุดคำสั่งเดียวใช่ไหม ถ้าเราปรับปรุงโปรแกรมเมื่อกี้เนี่ยให้มีบอกผลด้วยว่าถ้าทายไม่ถูกเนี่ย เออจะต้องบอกยังไง เราก็จะใช้คำสั่ง if else ให้มีการทำงานแบบนี้นะคะ if เงื่อนไขทางเลือกชุดคำสั่งที่หนึ่ง แล้วก็ else ชุดคำสั่งที่สอง ลองมาดู flowchart กันนะคะ ก็จะเป็น if นะคะ เงื่อนไขทางเลือก ถ้าจริงก็จะใช้ชุดคำสั่งที่หนึ่ง อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าทายถูกแล้ว แต่ถ้าเป็นเท็จก็จะบอกว่าคุณยังทายไม่ถูกค่ะ แล้วก็จบ if ไปเนาะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะ ในที่นี้ในโปรแกรม ถ้าเราบอกว่า อ่ะ มันก็จะเมื่อกี้มีแค่ if นะคะ ถ้ามันเท่ากันเนี่ย เท่ากับสามเนี่ยถึงจะบอกว่าทายถูก แต่ถ้ายังทายไม่ถูกมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้เราอยากให้มันตอบโต้ เราก็จะใช้คำว่า else ก็คือถ้ามันเท็จ อ่ะ จะเป็นยังไง ถ้าสมมติเราเลือกห้าเหมือนเมื่อกี้เนาะ อ่ะ ก็จะบอกว่าทายไม่ถูกแล้ว อ่ะ คุณยังทายไม่ถูกค่ะ เราก็จะเลือกต่อไป ถ้าเป็นเจ็ดล่ะ อ่ะ ก็ยังทายไม่ถูกแบบนี้ค่ะ มันก็จะจนกว่าเราจะทายถูก ก็จะไปออกทาง ถ้าเป็นจริงก็จะออกตรงทายถูกแล้วแบบนี้นะคะ ออกตรงช่องปริ้นแต่ถ้ามันเป็นเท็จมันก็จะไปออกตรง else เฉยๆ if else นะคะซึ่งจะช่วยให้โปรแกรม Python เนี่ยสามารถเลือกทำงานตามชุดคำสั่งที่มีสองทางเลือกได้เนาะ แต่หากมีทางเลือกที่มากกว่านั้นเนี่ย ก็ในกรณีที่มีทางเลือกหลายทาง เราจะใช้คำสั่ง if else if else ซึ่งจะช่วยให้สะดวกมากขึ้น มีรูปแบบดังนี้นะคะ คำสั่ง if else if เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่จะมีเงื่อนไขหลายเงื่อนไข ถ้าสมมุติว่าใช้ if ใช่ไหมชุดคำสั่งที่ หนึ่ง แล้วก็ else if เงื่อนไขทางเลือกที่ สอง else if เงื่อนไขทางเลือกที่ สาม ถ้ามันมีหลายทางเลือกมากๆ ก็จะ else if ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเราจะปิดด้วย else ก็คือเป็นเท็จอ่ะก็จะออกเป็นชุดคำสั่งสุดท้าย flowchart ของเขานะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ if นะ เงื่อนไขทางเลือกที่ หนึ่ง จริงไหม ถ้าจริงก็จะไปชุดคำสั่งที่ หนึ่ง แล้วก็จะออกเลยออกออก loop เลย แต่ถ้า if เงื่อนไขทางเลือกที่ หนึ่ง เป็นเท็จ ลองมาเลือกทางเลือกที่ สองไหม เป็นเท็จไหม ถ้าเท็จ อ่ะก็ออกไปชุดคำสั่งสุดท้ายแล้วก็จบ loop ก็เป็นการเช็คเงื่อนไขหลายเงื่อนไขนั่นเองเนาะเราลองมาดู ผู้เขียนเนี่ยสามารถเพิ่มเงื่อนไขทางเลือกและชุดคำสั่งที่สัมพันธ์กันภายใต้บล็อก else if ไปได้อีกเรื่อยๆ และสำหรับเงื่อนไข else ก็อาจจะไม่ต้องมีก็ได้ หรือมีก็ได้นะคะ ลองไปดูโปรแกรมกันเนาะตัวอย่างการใช้ if else if else สำหรับกรณีที่มากกว่า สอง ทางเลือกนะในตัวอย่างนี้จะเป็นโจทย์ก็คือเขียนโปรแกรมภาษา Python เพื่อแจ้งราคา ค่าโดยสารประจำทาง ซึ่งปกติเนี่ยราคารถจะอยู่ที่ หกจุดห้า บาท แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะเสียค่าโดยสารเพียงครึ่งเดียว และถ้าเป็นเด็กที่อายุไม่เกิน สาม ขวบ จะต้องเสียค่าโดยสารดังนี้ เสียค่าโดยสารดังนี้ เราลองมาทำโปรแกรมกัน โปรแกรมในที่นี้เราก็จะตั้ง price เท่ากับ หกจุดห้า ใช่ไหมราคาปกติ แล้วทีนี้เราจะรับค่าอายุผู้โดยสาร เราก็จะตั้งค่าอายุก็คือ age เท่ากับ int input อายุของท่านคืออะไร ก็ให้ผู้ใช้รับค่าจากผู้ใช้มา if age มากกว่าเท่ากับ หกสิบ ก็จะเป็นการเช็คเงื่อนไขที่ หนึ่ง ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ เนี่ย ก็จะเป็น price หาร สอง เพราะว่าเขาบอกว่าราคาจะเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหมอ่า แล้วก็ต่อมามีอีกเงื่อนไขหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเด็กเนี่ยต่ำกว่า สาม ขวบ ก็จะไม่คิดค่าโดยสาร ก็จะเป็น else if นั่นเอง else if age น้อยกว่าเท่ากับ สาม price ก็เท่ากับ ศูนย์ หรือถ้าเป็นเท็จทั้งบนทั้งข้างล่างก็คือเป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขก็จะอยู่ที่ else เนาะ print เท่ากับ หก บาท ห้าสิบ สตางค์ print ค่าโดยสารของท่านคือออกด้วยตัวแปร price นั่นเอง เราลองมาดูกันว่าตัวอย่างโปรแกรมถ้าเราบอกว่าเราอายุ หกสิบ ค่าโดยสารของเราจะถูกหาร สอง จาก price ราคาเดิมก็จะเป็น สาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าเราอายุ สาม ขวบล่ะ ก็จะศูนย์บาทใช่ไหม แล้วถ้าเราเป็นคนปกติตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า นะ ก็จะเสียราคา หกบาทห้าสิบสตางค์นั่นเอง นี่ก็เป็นคำสั่ง if else แบบง่ายๆนะคะ และที่ได้จบไปนั้นก็เป็นในเรื่องของการใช้คำสั่งแบบมีทางเลือกนะคะ ในภาษา Python เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขทางเลือกโดยใช้ if else นะคะ สั่งหลายเงื่อนไขหรือคำสั่งเชิงซ้อนนั่นก็คือคำสั่ง if else if else นั่นเองก็ทั้งหมดนี้ก็ลองไปเลือกปรับใช้ให้ตรงกับโปรแกรมการทำงานที่สอดคล้องกันนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วเนาะว่าแต่ละอย่างแต่ละโปรแกรมมีคำสั่งอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ Python พื้นฐานนั่นเอง ไปพบกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย